สวัสดีครับ วิชานี้เป็นวิชากฎหมายธุรกิจนะครับ ความรู้เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายธุรกิจนะครับ อาจารย์ Senee Waithip นะครับ เป็นคนบรรยายในเรื่องของตัวนี้นะครับ เรามาดูวัตถุประสงค์ก่อนนะครับ ให้เพื่อที่เราจะเรียนก็เพื่อความหมายของกฎหมายนะครับ ลำดับชั้นของกฎหมายครับ ระบบของกฎหมาย และทราบประเภทของกฎหมายนะครับ การเริ่มใช้กฎหมายเนี่ยเริ่มใช้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ แล้วทราบถึงวันสิ้นสุดของการใช้บังคับกฎหมายนะครับ กฎหมายที่ควรทราบและควรรู้ ทราบถึงการหาข้อมูลของหน่วยงานรัฐนะครับ เราจะได้เอาไปหาข้อมูลกันนะ ทราบถึงเจตนารมณ์ของกฎหมายด้วยนะครับ ว่ากฎหมายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่เขียนกันมาเนี่ยมีเจตนารมณ์ว่าอย่างไรนะทราบถึงหลักการของกฎหมายนะครับ ว่าเขามีหลักการอะไรบ้างนะครับ ทราบถึงกฎหมายแต่ละอย่างมันมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ทราบถึงวิธีการใช้งานและเปิดประมวลกฎหมายนะครับ อันนี้อาจารย์เน้นนะครับ อยากให้เราเปิดประมวลกฎหมายหรือพรบต่างๆได้นะครับ กฎหมายทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็สามารถค้นหาข้อมูลทางกฎหมายเพื่อนำไปใช้นะครับ ต่อยอดทางการศึกษาได้ด้วยนะครับ เรามาดูความหมายของกฎหมายนะครับ กฎนะครับ ตามพจนานุกรมของราชบัณฑิตยสถานนะครับ กฎคือสถาบันหรือผู้มีอำนาจสูงสุดในการตาขึ้น หรือตาขึ้นจากจารีตประเพณีอันเป็นที่ยอมรับนับถือนะครับ เพื่อใช้ในการบริหารประเทศ บังคับบุคคลให้ปฏิบัติตาม หรือเพื่อกำหนดให้ระเบียบแห่งความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล หรือระหว่างรัฐกับบุคคลนะครับกฎหมายเกิดมาได้อย่างไรครับ อาจารย์ขอเท้าความก่อนอันดับแรกนะครับ มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมนะครับ เมื่อมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเนี่ยจะต้องอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม พออยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มใช่ไหมครับ ก็จะต้องมีการตั้งกฎกติกาขึ้น ย้อนไปนะครับ สมัยดึกดำบรรพ์นะครับ ตอนที่ยังไม่มีกฎหมายครับ เราก็จะสังเกตให้ให้เห็นได้ว่านะครับ สัตว์ต่างๆนะครับ เวลาอยู่ร่วมกันที่มันเป็นสัตว์นะครับ ที่มันเป็นสังคมที่มันต้องอยู่ร่วมกันเนี่ย มันก็จะมีหัวหน้าเผ่านะครับ หัวหน้าเผ่าก็จะเป็นคนคอยดูแลควบคุมนะครับ ให้อยู่รวมกันโดยปกติสุขนะครับ พอร่วมกันอยู่ปกติสุขในกลุ่มของเราเนี่ย เราต้องอยู่เพื่อปกป้องด้วยกันและกันนะครับ พออยู่ด้วยกันอย่างปกติสุขนะครับ กลุ่มก็เริ่มใหญ่ขึ้น ยิ่งเป็นมนุษย์โลกของเราเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยจะต้องอยู่กันใหญ่ขึ้นนะครับจากสถาบันครอบครัวก็เป็นหมู่บ้านครับพอเป็นหมู่บ้านคนเริ่มเยอะขึ้นแล้วเนี่ย ปัญหาหลากหลายมันก็เพิ่มขึ้นนะครับขยายออกมาเห็นไหมครับขยายออกมาเป็นตำบลต่างๆนะครับ การที่อยู่รวมกันเยอะๆขึ้นนะครับก็เริ่มเป็นจารีตประเพณีนะครับ พอเป็นจารีตประเพณีนะครับ ก็เป็นศีลธรรมนะครับก็เริ่มมีกฎมีระเบียบนะเป็นจารีตประเพณียึดตามกันมาเห็นไหมครับพอเป็นจารีตประเพณีเป็นกฎระเบียบออกมานะครับ พอเป็นกฎระเบียบออกมา เราก็มาอยู่ร่วมกันจนใหญ่ขึ้นนะครับเป็นระดับนะครับประเทศก็เป็นที่มาของกฎหมายนะครับในการอยู่ร่วมกันนะครับ สามอย่างนะครับที่เราจะต้องมาดูก่อนนะครับเพราะว่า มันมีตั้งแต่เราเกิดขึ้นมาเลยนะครับอยากให้นักศึกษาเข้าใจก่อนทั้งสามคำนี้นะครับคำแรกนะครับเรามาดูคำว่าสิทธิ์นะครับ สิทธิ์นะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุดมนะครับได้บอกความเห็นไว้ว่าสิทธิ์หมายถึงอำนาจที่บุคคลรับรองให้แก่บุคคลที่จะกระทำการเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินหรือบุคคลอื่นหรือเรียกร้องให้บุคคลอื่นหรือหลายคนกระทำการหรืองดเว้นกระทำการบางอย่างเพื่อก่อประโยชน์แก่ตนนะครับ คราวนี้ความหมายนะครับของอาจารย์ก็ อธิบายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ความหมายของอาจารย์ที่อยากจะ ให้คำนิยามนะครับของอาจารย์ก็คือ สิทธิ์หมายความว่า เป็นเรื่องที่ได้รับประโยชน์นะครับ ให้แก่เรานะครับ แล้ว เราสามารถเลือกเอาได้ว่าจะรับหรือไม่รับนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับอาจารย์ยกตัวอย่างเช่นครับ คืออย่างเช่นรัฐนะครับบอกว่า หากเกิดอุบัติเหตุนะครับสามารถนะครับเข้า รักษาหน่วยงานรัฐได้ทุกที่ครับ สามารถเข้ารักษาได้ทันทีนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุครับ คราวนี้ ในเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วครับหากเรามีสตังค์นะครับ กฎหมายเขาบอกว่าให้เข้าได้ของรัฐแต่เราไม่เข้าของรัฐได้ไหมครับได้นะครับเราอยากเข้าเอกชนเพราะว่าเรามีสตางค์ ฉะนั้น รัฐเนี่ยเขาให้แล้วคุณเลือกจะเอาหรือไม่เอาก็ได้นะครับรับประโยชน์หรือรับประโยชน์ไม่ได้อาจารย์จึงให้ความหมายของคำว่าสิทธิ์ว่าประโยชน์ที่ท่านได้รับนะครับโดยที่ท่านเลือกได้ว่าจะรับหรือไม่รับก็ได้นะครับอันนี้ความหมายของคำว่าสิทธิ์นะครับตามความนิยามของอาจารย์ นะ ต่อมานะครับคำว่าเสรีภาพนะครับเสรีภาพคืออิสระนะครับโดยไม่มีอุปสรรคขวางกั้นนะครับ เช่น เสรีภาพในการนับถือศาสนานะครับ แต่เสรีภาพเนี่ยนะครับท่านทำโดยไม่มีอะไรขวางกั้นได้นะครับแต่เสรีภาพของท่านต้องไม่กระทบสิทธิ์ของผู้อื่นหรือเสรีภาพของคนอื่นนะครับ เสรีภาพเนี่ยมันจะเหมือนกับสิทธิ์แต่ต่างกันตรงที่ว่าเสรีภาพเนี่ย มันไม่ได้รับเชิงประโยชน์เหมือนกับสิทธิ์ถูกไหมครับ ท่านทำอะไรก็ได้นะครับนับถือศาสนาได้แต่ท่านไม่ได้รับเชิงประโยชน์ ที่ ได้มานะครับความแตกต่างจึงต่างจากคำว่าสิทธิ์ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับคำว่าหน้าที่นะครับตามพจนานุกรมนะครับได้หมายความว่ากิจที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบนะครับ ความหมายของผมนะครับในนิยามของหน้าที่ครับ อาจารย์ให้ความหมายไว้ว่า หน้าที่คือสิ่งที่ต้องทำ หากไม่ทำจะมีบทลงโทษนะครับ สิ่งที่ต้องทำหากไม่ทำ แล้วจะมีบทลงโทษครับ คำถามของอาจารย์ก็เลยถามว่าการเลือกตั้งนั้น เป็นสิทธิ์หรือเป็นหน้าที่ครับ ถ้านักศึกษาตอบไปว่า มันเป็นสิทธิ์ก็แสดงว่าเราจะไปเลือกตั้งก็ได้ไม่ไปเลือกตั้งก็ได้ แต่ถ้าหากเป็นหน้าที่ เราก็จะเห็นว่าหากเราไม่ไปเลือกตั้งนะครับเราก็จะได้รับโทษ นะครับ คำตอบที่อาจารย์ขอเฉลยคือ การเลือกตั้งเป็นหน้าที่นะครับ เพราะอะไรครับหากท่านไม่ไปเลือกตั้งนะครับ ท่านจะโดนตัด ไม่ให้สามารถลงสมัคร ผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือ ตัวแทนนะครับที่มาจากการเลือกตั้งนะครับในระยะเวลาสองปีนะครับ หลังนับจากวันที่มีการเลือกตั้งนะครับเห็นไหมครับ เป็นบทลงโทษชนิดหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้ลงโทษเอาไปขังคุกนะครับแต่ท่านก็ไม่มี โอกาสที่จะไปลงการเลือกตั้งนั่นก็เป็นบทลงโทษชนิดหนึ่งนะครับดังนั้นมันจึงเป็นหน้าที่ เมื่อท่านแค่เข้าใจความหมายของคำว่าสิทธิเสรีภาพและหน้าที่แล้วนะครับ